สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official ครับพี่น้อง มื้อนี้มี แนวมานำเสนอครับพี่น้องป๊าดพูนะ ป๊าดบ้านสวนครับ ปลูกหญ้า นี่ครับพี่น้องโอ้ขอบคุณเสี่ยก้องเจริญยนต์นะครับผม
ครับ เจริญยนต์กัน ได้อะไรเลย
<laughs> ป๊าดขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกัน คุณนะ ที่ปีนี้ได้พี่น้องที่มักมวนได้นี่
ทีมซอกินเกียง
กินเอากินงามบ่ครับพี่น้องโอ้สวยมากเลย โค้งไปเลยพุ่นอ่ะโค้งลงพุ่น
เออเอียงลงเลยมันจะเฮ็ดเป็นของโค้งให้ก้องเฮ็ดมุมไหมมันได้มุมค่ะ บ่ต้องเอาเป็นเปะโหดนะ
บ่ยิง
ฮะ
เอาลูกหัวใจโดดหน้า
เออ เฮ็ดเป็นเสียงๆหันก้อง ให้มันได้
โค้งไปเลยโค้งไปเลย โค้งไปหาหมองโต๊ะนั่ง ป๊าดพี่น้องครับ มันจ่อกันโพดบ่ฮะ
บ่พอดี
เออพอดี
ยาวเลยนี่
เออเออ โค้งงามๆโอ้ขอบคุณเจ๊วิวขอบคุณเจ๊ขาวขอบคุณเจ๊อ๋อมครับ
มันอันนั้นดิ
ป๊าดพี่น้อง คือบัตรฝรั่งเลยป่ะนี่ เอาอีหลี ยิงเอาไปโค้งออกไปยิงโค้งไป
จาก1.2 ล้านเป็น1.5 ล้านเลย
เออ สวยงามมากครับ
สีขาวด้วย
สีเหลืองเอาไหม สีขาวเอาไป สีหยังก็เอาไปเบิดโลด สีหยังก็ไปมันแล้ว ให้เขาเฮ็ดเอง แต่ที่คนเนาะ
ขอบคุณนะครับผม ขนลุกเลยอ้าว อันนี้ทำยังไงนี่ เหลือเหรอ เหลือใช่ไหม ที่ไหน ที่บ้านเหรอ
บ้าน
เพราะว่ามันตัดขอบมันออกได้เนาะมันเท่าไรหอดคุ้มอ่ะ
เอาอัน
ตัดออกได้พอดีได้สปูมัน
นี่ยัง
ถ้าปูให้เต็มเนี่ยพอดี
ตัดต้นไม้ยาก
ตรงนี้ใช่ไหมมุม
เออ นั่นแหละ
สีแดงเบิดหรือบ่สีแดง
เออ
หมดแล้ว
เห็ดสีเหลืองเอาไว้ยังสุดแผ่นหนึ่งเนี่ย
เดี๋ยวก็สิคนมาเบิดนี่
เออเอามาเลย เอาออกจากหันสิเอาสีแดง
นี่ครับ ปูฮอดพุ่นครับพี่น้องครับ สุดยอดไปเลยครับ
เอามานี้เลยจ้ะเอามานี้สีเหลืองอ่ะ
นักช่วยนัก
นักเสืออยู่ด้วย
พ่อเสือเนาะ60กว่าบาท
พ่อไม่นัก
ต้นละแผ่นบ่
อืม
เห็ดขาย
แม่บ่ยังเด้อต่อ
อ้าวอ้าวอ้าว
แม่ได้
<laughs>
แฟนล่ำหลายแต่ได้แถวนี้
เออเขาทาเฮ้ย เขาทาเหรอวิว
เขาทาพันเรือบ่
เสียไปนี่มุมนี้นะแม่นบ่
เฮ็ดเป็นวงกลมก็ได้ หญิง
ฮะ
เฮ็ดอ้อมๆเป็นวงก็ได้ บ่ได้ซีเรียส
บ่คนสิเฮ็ดสิตั้งนี้นะแม่นบ่โต๊ะหันสองชุด
บ่นี่กับหัน
โอ้นี่กับหัน
อืม
นี่กับหันปะนะโอเค
บ่โต๊ะนี่สิตั้งนี่แล้วก็ต้องหันทันเลย
ตั้งนี้ พอออกบ่
นี่กับหันคนละมุม
นี้กับหัน
เออ
หันกับหัน
จังหยิบออกไหมก็ได้
อืม
มาตั้งแล้วตั้งโต๊ะแล้วค่อยเรียงอีกก็ได้
เอา รอชม ทำไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับ
นั่งเฮี้ยงกันกับสิได้ลงเนี่ย ตัว
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ มันคือนานมากแถวบางอันค้นเสบียงนะ
บักไดเด่น
<laughs>
แล่นแปลวเองบ่มันสิได้มาหรือบ่ปานนี้
เอาหยังมาหมากก็ซื้อมาอยู่
เออสั่งเขาซื่อๆนี่ละ สวยงามครับพี่น้องงามบ่ครับ คอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ สวยไหมสวยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ
ไปทางไหนหัน
พูดครับพี่น้องครับ บ้านหลังน้อยของเรานะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ
ใครอยู่บ่แดด ตก ฝนตก
ไปเท่าเขาคั่วป่ะนี่ เตรียม ล้างไม้ล้างมือเขาคั่ว ทานน้ำเย็นๆ
รถเหยียบบ่แตกเนาะ
ใส่เฮ็ดดีหลาย
เฮ้ย
อนาคตสิเท่ฮอดพุ่น สมมติว่าใส่ลักอีกนี่ใส่จักโตใส่จักหม่องเอาหนึ่ง หนึ่ง
อยู่ขั้วมุมขั้วหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
มุมสองมุมนี่บ่
สามซะนี่มุมนี่ใช่บ่หนึ่ง
ไอ้พ่อนี่เลยนี่ก็หงเลยได้บาทนี่
บ่ บ่เออหนึ่งสอง
ได้นะบาท
ทั้งหนาอีกสาม
ใส่หมอเฮานั่งหั่น
เป็นห้า
เออ
เอามาหกอัน
หันก็ได้เศร้าหนึ่ง
ใส่แมน
บ่ใส่หันก็ใส่หมอง
ใส่กลางบ่
ต้นผัก
ผักไอ้ผักอิหยังเกาะ
ผักขาเออหนึ่งหนึ่งสองเนาะ
สามเลย
ทั้งผลอีกหนึ่งสองสามหกอัน จบ จบข่าว
ไปพุ่นบ่
ถ้าแมนหาทางสาม
เขาหลอดหนึ่ง
ติดสายเดียวเลย
ไปเดียว
สายเดียว
เอาเอา
ตั้งเวลาใหม่เนี่ยนะเว้ยมันมืดคักได้จังได้หุงหั่น
ตั้งบ่ได้เด้มันคือมันเมิด
มันตาม
บ่มีแสงมันยังออกเลย
มันมีแสงมันจะออกได้
แม่น
โอ้ยก็มันบ่มีแสงโพดมืด
คืออยู่เฮือน
มืดคักเลยจังมา
แนวนี้มันสาดเด้อนี่มันบ่สาดเด้อนี่แม่น
งามมันก็เจ็ดปีใหม่เฮามานอนดีเนาะกางเต็นท์สุดยอดเลยแล้ว
มาแต่คันจิตผู้เดียวทำบ่
ฮะจักแล้วข่อยก็บ่อยู่เนาะแล้วแต่ไผสิมาแล้ว เจ้าก็สิอยู่นี่เลยอยู่แหม
ที่มีแต่แขกไปติ้วบ่อยาก
โอ้บ่เป็นหยังเฮาเห็นกล่องอยู่ เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ โอ้เขาทาเฮ้ยเฮ้ย
มาแล้วยังจักเวลาเด้
แม่นแท้
ข้างนั้นยิ่งอย่างเดียวว่ะ
เออปวดขาอย่างเดียว
เรียบร้อยบ่นี่
เออ ซาหลายเดลิเวอรี่นี่
บ่ผ่านบ่ผ่าน
ซาคักเดลิเวอรี่นี่ งามบ่งามบ่งามบ่
งามอยู่
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เดี๋ยวเราจะทักทานข้าวสักครู่นะครับ
แซ่เลยไปแซ่เลย
แซ่เลย
นี่เขาคั่วไปแซ่เลย
บิวมึงเสียยังกินไหมต้มมาหมาเนาะใส่ไข่แบบหลาย
ด้านนี้ลูกเปิดด้านนี้เปิดออกบ่ได้เด้
ๆกระซ้างมันต้องใส่ดอก
บ่เราล็อกขาหนึ่งขานี่บ่ได้ล็อก
เออนั่นเอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ